สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีมาก วันนี้นะคะมีเรื่องด่วนมาบอกทุกคนนะคะแบบว้าวดีใจมากดีใจแบบ คือแบบเมื่อกี้นี้นะคะ ขับรถจะออกบ้านนะคะพอดีก็เหลือบไปมองดูอ่าประตูหน้าบ้านประตูเหล็กหน้าบ้าน เอ๊ะซองอะไรอะไรอะไรกระดาษอะไรมาเหน็บอยู่ตรงประตูหน้าบ้านเราก็แบบเฮ้ยหน้าตามันคุ้นๆหน้าตามันคุ้นๆแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรรีบลงรถไปดูนะคะ ทุกคนเออเอออยากกรี๊ดเลยอ่ะอยากกรี๊ดแบบว่า ดีใจมากค่ะทุกคนดีใจมากวันนี้นะคะ ดีใจแบบที่สุดเลย วันนี้เป็นวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ใช่ไหมคะทุกคน นี่เรื่องที่จะบอกนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวคำนางจะบอกว่าเรื่องอะไรเชนเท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 น นี่ค่ะเอาไม่ใช่ ผิดใบนะคะ เดี๋ยวนะคะมีอะไรจะบอกมีอะไรจะอวดมีอะไรจะอวดนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ คุณหน้าคุณตากันไหมคะนี่คืออะไรทุกคนคุณหน้าคุณตากันไหมนี่คือ Accent นั่นเอง ดีใจที่สุดของที่สุดเลยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะทุกคนนี่ค่ะคำนางได้รับ Accent แล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้คำนางจะไปกรอกรายละเอียดนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้ดีใจมากดีใจจนแบบว่า <gasps> ดีใจที่สุดที่สุดของที่สุด การรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ แบบโอ้ very happy มากๆเลยนะคะ ทุกคนดีใจมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับความดีใจเหมือนคำนางในตอนนี้กันทุกคนนะคะยูทูบเบอร์ทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคำนางด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ